ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับผมสินค้าตัว S view cover นะครับของ Note สามนะครับผมจาก lovephoneshop นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะครับ อ่า <coughs> ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่เป็นเคสทั่วๆไปนะครับ ที่เขาขายขายกัน สองสามร้อย ครับ เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์ฝาหลังนะครับ ซึ่งต่างกันยังไง ซึ่งเวลาที่เราปิดเปิดเนี่ยมันจะไม่ sleep แล้วก็ไม่ตัดเข้าโหมดของ S view นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้าง อ่าอ่าแล้วก็ก่อนใส่นะครับ ผมอยากให้ดูอย่างหนึ่งคือ กดเข้าไปในตั้งค่านะครับ แล้วก็ การล็อกหน้าจอนี้นะครับ สังเกตว่าข้างล่างเนี้ยมันจะไม่มีนะครับโหมดของ S view นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราใส่ S view เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นโหมดขึ้นมาให้เราเลือกปรับแต่งธีมของ S view ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ อันนี้หน้าตานะครับ เทียบกัน ต่างกันต่างกันเยอะครับ แล้วก็วัสดุนี้เป็นเนี่ยครับ เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็น เป็นหนังนะครับ เป็นหนัง พี วี ซี นะครับ ไม่ได้หนังแท้ตัวนี้ พี วี ซี แล้วก็เดินด้วยด้ายจริงนะครับ ขอบจะเดินด้วยด้ายจริง จับแล้วจะรู้สึกนุ่มๆมือนะครับ ค่อนข้างแบบรู้สึกดีครับ หรูออกจะแบบหรูหรานิดนึง ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ก็ข้างในสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะมี เห็นไหมครับว่าที่ฝาเนี่ยจะมี เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับ เซ็นเซอร์ เป็น ไอ ซี ที่เอาไว้ detect detect ฝานะครับว่า มีการใส่ cover หรือว่า S view ไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบของทั่วๆไปจะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับ อ่าทีนี้ สิ่งที่ต่างกันคือ เนี่ยครับเวลาเราปิด เห็นไหมครับว่ามันเข้าโหมด S view เลย โดยปกติแล้วอันนี้คือผมผมใช้งานตัวนี้อยู่นะครับแล้วผมเปลี่ยนให้ลองให้ดูนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นให้ตั้งธีมที่หน้าจอเลยนะครับ ตั้งยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เวลาเราเข้าไปที่ตั้งค่าตัวนี้ปุ๊บ นะครับ มันจะขึ้น ที่เข้าไปที่ล็อกหน้าจอก่อนนะครับ เห็นตรง S view ข้างล่างไหมครับเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกที่เราทำการใส่เคสอันเก่าอ่ะมันจะไม่มี S view cover mode เนี่ยขึ้นมานะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้คือปลดล็อกอัตโนมัติ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็สีของหน้าต่างก็คือเป็นธีมนะครับเนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาก่อนครับ ที่หน้า S view หน้าแรกของ S view เลยครับ ให้เราเลือกธีมครับว่าจะเอาเป็นสีไหนนะครับ จากนั้นเราก็สามารถ ตั้งค่าอย่างอื่นได้อีกเช่น อย่างของผมเนี่ยผมให้แสดงสภาพอากาศนะครับ หรือว่าเราไม่ต้องการเราก็ปิดไปก็ได้ เนี่ยครับ ถ้าเราออกมานะครับ แล้วเราปิด นะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด S view นะครับ ที่ผมลองใช้งานดูผมว่ามันดีนะครับ <laughs> เวลาคนโทรมาก็ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดครับ สไลด์ได้เลยเนี่ยครับ สามารถกดเล่นเพลงได้
Still don't know why.
จากตรงนี้เลย ถ่ายรูปได้เลยนะครับ
Take the clothes off my back,
เนี่ยถ่ายรูปได้
and I let you.
ถ่ายรูปได้เลย
You steal the food right out my mouth.
ที่สำคัญครับสะดวกสุด เขียนได้ด้วยครับ นะครับ สามารถ เขียนได้ด้วย นะครับ ครับ เทสได้หมด โอเค นะครับเห็นไหมครับ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องมานั่ง ปลดล็อกแล้วก็คือเปิดฝามันก็ unlock อัตโนมัติครับ ใช้งานสะดวก ครับ อ่าครับนี่ก็เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆครับที่ทำให้ท่านลูกค้าชมจาก lovephoneshop นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามการทำรีวิวสินค้าและการใช้งานครั้งนี้นะครับผม สวัสดีครับ